สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูการเล่น Days Gone นะครับ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูว่า ลิซ่านะครับ ซึ่งเป็นเด็กนะครับที่เราช่วยเอาไว้ แล้วเราก็พาเขาไปยังค่ายของทักเกอร์นะครับ สรุปก็คือลิซ่าไม่มีความสุขนะครับ ไม่ใช่ลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับ แต่ว่าเป็นลิซ่าคนละคนกัน เด็กที่เราช่วยเอาไว้ไม่มีความสุขอยู่ในค่ายของทักเกอร์นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไว้ทักเกอร์ใช้งานคนเยี่ยงทาสนะครับ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีคนอยากอยู่ในค่ายของทักเกอร์นะครับ คนผู้หญิงคน ผมแก่ๆหน่อยครับ
Camp full of squatters. You're the assholes who tried to ambush me.
ที่ ว่า รู้จักกันกับลิซ่านะครับ เหมือนเป็นเคยเป็นเพื่อนบ้านกันก่อน เป็นเพื่อนบ้านกันมาก่อน ตอนนี้ลิซ่าถูกเอาตัวไปนะครับ ถูกเอาตัวไป ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหนนะครับ แต่เห็นได้รับข่าวมา จากทักเกอร์นะครับ โอ้ อันนี้ turn back or die ให้ย้อนกลับไปหรือจะเข้ามาตาย เขาฉีดสีเอาไว้ตรงนี้นะครับ มันมีแคมป์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์แคมป์ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวขอเก็บคนในค่ายก่อนนะครับ
I gotta kill them all. Every last one of these murdering sons of bitches. One down. How many of you are left, huh?
ติดกับดัก เดี๋ยวกับดักออกก่อน
Save it for later. Okay. There we go.
ได้ยินเสียงเหมือนฝูงซอมบี้เลยนะครับ
Here you are. Come on, come on, come on. Finally. Jesus.
ใช่จริงด้วย
You like killing drifters, is that it? How do you like it now?
ฝูงซอมบี้นะครับ เนี่ยครับบังเกอร์อยู่นี่ 14 คนต้องเคลียร์
Hey, come on in out of the cold. I can be real friendly, you know what I mean?
Men coming!
ฝูงซอมบี้เพียบเลย ฝูงซอมบี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ล่อไปจัดการพวกนั้นแล้วกัน
Now I got you. I see you running around! Reload.
เยอะนะครับ เดี๋ยวผมล่อให้มาเจอกับพวกนี้แล้วกัน ต้องพยายามวิ่งเข้าไปในฐานนะครับ ฝูงซอมบี้มาเยอะมากเลยนะ ไม่เห็นกันเลยเหรอนะ โอ้ เขาไม่เห็นนะครับ
Yeah. Oh, I think that's it.
ตายหมดเลย
Roads will be a little safer now.
ทีนี้ถึงตาผมต้องลุยกับ ซอมบี้แล้ว
Much, but a little. All right, where did you hide your body, huh? I think you got me.
โหลดสิเพื่อน
Bounty.
ยังไม่หมดนะครับ
Can use this.
แล้วจะมาหาเรื่องทำไม ยิงกระสุนเกือบหมดเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวลงไปข้างล่างไปล่ามันให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ จบภารกิจตรงนี้นะครับ เยอะมากเลยกับดักเห็นไหมครับ ดึงให้ดีนะครับ โอ้ฝั่งนี้ก็มี แต่เราไม่ได้ไปด้านนั้นนะครับ เนี่ยครับถ้ำมันอยู่นี่ ถ้ำซอมบี้เมื่อกี้นะครับ เรียบร้อยไม่เหลือสักตัว เดี๋ยวเข้าบังเกอร์นะครับ บังเกอร์ของที่นี่ เนี่ยครับ บังเกอร์มันอยู่ตรงนี้
Here's the hatch. Yeah, knew you had one.
ต้องยึดบังเกอร์ให้ได้นะครับ มันก็จะเป็นที่จุดเกิดของเราได้นะครับ
This is Radio Free Oregon.
หมายถึงจุดพักผ่อน
The truth shall set you free.
ด้วย แล้วก็หาซื้อกระสุนอะไรก็ได้นะครับที่
Many of you probably don't remember the Cold War.
นี่
But living through it was a special kind of hell.
คือต้องยึดบังเกอร์ให้ได้นะ ครับ
Every time you heard a plane flying overhead, you'd think for sure that this is it.
เข้ามาเอา แผนที่ก็คือยึดได้นะครับ บังเกอร์นี้
That's the one coming to drop the big One on us. And we lived through the Red Scare.
โอเคซื้อกระสุนได้นะครับในนี้
Man didn't know if his neighbor
ซื้อกระสุนนะครับ
was an American who bled red, white, and blue, or a communist red to the bone. Made it hard to trust. My father,
กระสุนซื้อได้แค่ 105 นัดเองนะครับ
God rest him, taught me the only way to be safe in dark times was to go underground.
ถือว่าน้อย มากเลย
Built my first bunker with him. But we couldn't build it out in the backyard,
บังเกอร์นี้เป็น ของเราแล้วนะครับ
with the neighbors spying.
เราจะได้มีจุดพักผ่อนที่นี่
Had to go out into the woods, a ways from the road, where no one would happen upon it. With a bunker, you knew that if the country went to hell in a handbasket,
ไปหารถมอเตอร์ไซค์ ต่อนะครับ
you could open that manhole cover,
มอเตอร์ไซค์ผมจะจอดไว้ข้าง
climb down the ladder, and you'd be safe.
ล่างนี้เลยอะ
With your radio and your hoard of food and ammo.
แล้วเดี๋ยวไปทำภารกิจหลักกัน
Things haven't changed. Better to dig a bunker than an early grave. This is Mark Copeland for Radio Free Oregon.
ควรไป ให้ถึงก่อนมืดนะครับ
Don't believe the lies.
Yeah, Cope, how'd that work out for the poor bastards who owned the one that I just cleared out? Not so good, I'm guessing. Since they were all dead long before I ever got there.
ใกล้ถึงเป้าหมายหลักแล้ว โอเคถึงแล้ว ที่นี่นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะเจอกับกลุ่มพวกที่เหมือนกับเป็นลัทธิอะครับ ดูว่ามันพวกเขาเรียกว่า Ripper นะครับ ในเกมจะเรียกว่า Ripper
Goddamn Rippers, where the hell is the girl?
ซึ่งเป็นพวกที่แบบคลั่งลัทธิ ในเรื่องของการ
If you've hurt her, I swear to God. Who am I kidding?
ทำร้ายตัวเองนะครับ การบูช
I'm gonna fucking kill you all whether you hurt her or not.
าซอมบี้นะครับ
Hang on, Lisa.
<laughs> เห็น ซอมบี้เหมือนเป็นพระเจ้าอะไรประมาณนี้
I'm coming. What's this? Lisa's? Sure as hell don't belong to a goddamn Ripper.
นี่กระเป๋าของลิซ่าหรือเปล่า น่าจะโดนจับเข้าไปว่าแล้วจริงๆด้วย
Small footprints. Girl's size. It's gotta be Lisa. She was dragged through here.
โอเค มีจริงๆด้วยพวก Ripper
If you hurt her, you sons of bitches, I'm gonna kill every last one of you.
ใจเย็นเพื่อน ไม่ยิงรัวก็ถือว่าปราณีแล้วนะ นี่ปราณีมากแล้วนะเพื่อน พยายามยิงประหยัดกระสุนนะครับ ก็เลยดูเหมือนกับว่า
In here. They tracked her in here.
เขาเหมือนกับว่ายิงไม่แม่นอะไรอย่างนี้ หรือว่ายิงไม่ให้มันสกัดให้ได้ แต่จริงๆผมพยายามประหยัดกระสุนนะครับ แต่พยายาม ยิงไม่ให้มันเปลือง ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ แต่จะยิงรัวก็ได้ ทำให้มันตายทีเดียวเลยก็ได้นะครับ
The free rule the world, huh?
แต่ผมจะเน้นในเรื่องของการยิงให้เข้าหัวนัด เดียว นะครับ
Not if they're all dead.
เนี่ยครับ มันชอบจับคน ที่แบบไม่ได้เข้าพวกกับมันอะ มาทำร้ายนะครับ พวกริปเปอร์เป็นพวกที่ค่อนข้างจะ ความคิดแตกต่าง
No, she's not in here.
และก็ นิสัยแย่แบบสุดโต่งมากๆเลยนะครับ
Where are you, Lisa?
พวกนี้
She's gotta be out here somewhere.
We must get low.
เอาคนไปทรมานนะครับ
We must
แล้วก็บูชาพวก
follow the path.
ซอมบี้
We must cut away ourselves. The blood of the lost will be spilled until all the world is found. We have sworn it.
No one is joining you! Hey, look, now you're found, yeah?
มาเลย มาเลย เดี๋ยวจะเอาให้เข้าหัวนัดเดียว มาสิ จะแอบทำไมล่ะเพื่อน
Hang on, Lisa. No matter what they do to you, just
ใช่ รอแป๊บนึงลิซ่า
hang
เดี๋ยวไปช่วย ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ขึ้นมา แอบ ยังอีก
Just show yourself.
ไฟมันสาดมาทำให้ผมเล็งยากนิดนึง เรียบร้อย แต่ดีนะครับที่ว่ามีกระสุนให้เก็บเรื่อยๆเลย
Lisa, I'm coming for you.
อย่างนี้โอเคนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลือง เพราะว่ามันมีกระสุนให้เก็บเรื่อยๆเลย จะไปช่วยลิซ่าให้ได้
Yeah, this way. She's gotta be this way.
นัดเดียวไปสวรรค์เลยนะเพื่อน
Up here. They dragged her up here. Lisa's gotta be up there.
น่าจะอยู่บนนั้น นะครับ
I'm coming, kid.
ใช่ มันเหมือนเป็นสร้างเป็นเรือนไม้เอาไว้ข้างบนนะครับ บนหินบนภูผาหรือว่าบนภูเขานี้นะครับ ใจเย็นลิซ่าเดี๋ยวจะไปช่วย โอ้โห มากันเยอะเลย ล้มเรียบร้อย ขึ้นมา นั่นแหละ โอ้ มี sniper ด้วยนะครับ โดนนะครับ แต่ว่ายิงหลายนัดหน่อย
Got him. Oh, get low, asshole.
เรียบร้อย กำลังไปช่วยลิซ่าใจเย็นๆ
There she is.
Come out! You lost.
ยืนเหม่อเลยเพื่อน
Moving back.
โอเค หมดนะครับ
Lisa.
ลิซ่าถูกทำร้ายด้วยนะ
All right, Lisa.
น่าสงสารนะครับ
Oh, Jesus, what have they done to you?
ดูเขากรีด
Lisa.
ที่หน้าผากลิซ่าเป็นรูป RIP อะครับ
Lisa? Hey. Sweetheart.
RR นะ เหมือนจะเป็น RR Ripper
Hey, hey, hey! Shut up, shut up!
ดูหน้าโดนกรีดหมดเลย
Lisa, it's me. It's Deacon. Remember? Deacon? Okay. All right. That's all right. It's all right. Come on.
แค่อยู่ คนเดียวมา 2 ปีได้
You okay?
โดยที่ว่าไม่ตายก็ถือว่า
Damn it, get in your room.
แย่พอแล้วนะ
Do you know where the visitor center is?
ครับ
All right, that's where my bike is.
อันนี้ กลับจะต้องมาเจอกับพวก Ripper อีกดูหน้าเขาโอ้โห
I need you to run there as fast as you can. Don't stop.
แผลลึกมากเลย
All right, don't stop no matter what.
Don't stop.
You ready? Huh? Go.
พี่ไปเถอะ พวก Ripper ไม่ปล่อยง่ายๆนะครับ ขากลับนี้ยังต้องเจอพวก Ripper อีก ไม่เป็นไรนะครับ กระสุนเหลือพออยู่ ลิซ่าวิ่งหนีแล้วนะครับ พยายามวิ่งหนี เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าที่นี่มันอันตราย มันโหดร้ายนะครับ พวก Ripper โหดร้ายมากเลย
Rippers!
Done!
มาสิ
Lisa, run.
มาเลย มาเลย ไปลิซ่าไปต่อ
Now you're gonna
Get down, get down.
Kill him! We got this!
หมอบสิลิซ่าหมอบลง
Go, go.
ยิงไม่ได้เลย ลิซ่ายืนขวาง <laughs> เมื่อกี้ยิงไม่ได้เลย เกมมันไม่ให้ยิงนะครับ
Could make something out of this.
ขึ้นมาลิซ่าเร็ว อ๋อมีคนเฝ้าอยู่2ตัว
Rippers!
Get to the visitor center now, go! Get to my bike, run!
มาเร็วลิซ่า ขึ้นมา โอเคนะครับ
We're safe now. Are you okay?
เดี๋ยวเราจะพาลิซ่าไปส่งยังที่ใหม่แน่เลยผมคิด
No.
ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
Listen to me. To the south of here, there's a camp at Lost Lake.
คงไม่ พาไปที่แคมป์
It's nothing like the hot springs.
ของทักเกอร์แล้ว
Iron Mike, he's not like Mrs.
นะครับ เพราะว่าทักเกอร์นิสัยไม่ดีจริงๆ
Tucker.
เป็นผู้นำที่แย่นะครับ
I hated Mrs. Tucker.
<laughs> You wouldn't be alone there. This is a nice camp, and it's a safe place.
Okay.
น่าจะเป็นแคมป์ใหม่นะครับ
Hold on.
Nice Camp ก็คือแคมป์ที่ดี แต่ไม่รู้ว่าแคมป์อะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
Ricky!
อ๋อ มิดลิกกี้
Ricky, come back. Ricky, are you still on this channel? Lost Lake Camp, come in.
ที่ค่าย
Deacon?
Lost Lake นะครับ ชื่อว่า Lost Lake
Long time no hear. What do you want?
Just meet me, okay? On the Cascade Highway where it intersects with the old Belknap Road. I'm heading there now.
You know what Iron Mike said? The night you and Lisa rode out of here?
นัดเจอกับลิกกี้นะครับ
<clears throat> Oh, yeah. That. Listen, that's why I radioed you and not Skizzo. Iron Mike doesn't even have to know about this.
ลิกกี้คือใครยังไม่รู้เลย
I got a kid here.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าลิกกี้คือใคร
What?
Well, I mean,
แล้วก็ค่ายใหม่
not a kid, a survivor. She's been out here a long time.
ที่ชื่อว่า Lost Lake นะ ครับ
You've got a survivor, and you're bringing her to Lost Lake.
No, you're bringing her to Lost Lake. I'm bringing her to you. Ricky, you there?
Yeah, okay. I'm on my way. Lost Lake out.
โอเคเดี๋ยวต้องพาลิซ่าไปส่งให้กับริกกี้นะครับ
Ricky?
ไปยังค่ายใหม่
Yeah, okay. You're welcome. You're gonna like it there, kid. It's like I said, Iron Mike, he likes to yell a lot. Look, don't let him bother you. You got that? Anyway, there's this guy named Skizzo. If he bothers you at all, well, just tell Ricky. Or tell Addie. She's the camp's doctor. You tell her. And Addie's, she's good. She's got medicine,
แอดดี้
you know, to clean up those
จะรักษาให้นะครับ เขาเป็นหมอประจำอยู่ที่
cuts.
Lost Lake อ๋อ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าริกกี้คือใคร อ๋อ เนี่ยครับ ริกกี้เป็นผู้หญิงนะครับ
Hey, Ricky.
Hey, Deke. I'm surprised. What, did Tucker give up the slave trade?
เขาประหลาดใจมาก เขาบอกว่าทักเกอร์
Lisa, this is Ricky. She's going to,
ทำการค้ากันกับทาสแล้วเหรอ
take you to a safe place.
Nothing has changed, Deke. Iron Mike is not going to pay you for this.
Pay me for... Oh, come on. That's not...
คิด ว่า
Excuse me. That's not what this is about.
น่าจะมีปัญหา
It's not about collecting a bounty or anything.
กับ การเข้าไปในค่ายนะครับ
Can you just take her?
ไอรอนไมค์คือใครก็ไม่แน่ใจนะครับ
Huh?
What's wrong with her, Deke?
What's wrong with it? She was... Had a run-in with some rippers.
อ๋อเกิด อะไรขึ้นกับลิซ่า
I had to...
God.
บอกว่าพวกริปเปอร์จับตัว ไปนะครับ
Hey, Lisa. Hi, I'm Ricky. Listen, do you like to go fishing?
ชอบตกปลาหรือ เปล่า
I love fishing. It's my favorite thing in the whole wide world. Would you want to go fishing with me?
ชอบตกปลามากที่สุดในโลก
Yeah? Come on, I'm going to tell you about Lost Lake. It has the clearest water you have ever seen.
บอกน้ำ ใสสะอาดมาก
And the fish, oh my God.
ก็มี ปลาให้ตก
The fish in the morning, they jump this high.
ปลา กระโดดขึ้นมา
I'll show you.
ให้เห็นนะ
When we go, we're going to have such a good time. Make sure you hold on tight, okay?
กระโดดสูงมากเพื่อที่จะให้เราได้ตกมัน
Ready?
I really appreciate it.
พระเอกจะขอบคุณนะครับ แต่ไม่ทัน โอเคนะครับ ภารกิจช่วยเหลือลิซ่าแล้วก็พาลิซ่าไปยังค่ายใหม่นะครับ ชื่อว่า Lost Lake ซึ่งลิกกี้คือใครนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวสภาพของค่ายเป็นยังไงผมยังไม่ได้เข้าไปเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับว่า Lost Lake เป็นยังไง แต่น้ำใสจริงเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่า ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe ติดตามด้วยนะ แล้วก็วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวจะเอามาลงให้อีกทีสำหรับ Days Gone ฝูงซอมบี้นะครับ เดี๋ยวยังไงได้ปะทะกันแน่นอน รอดูกันอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ